แมวครับทอมเร็วสวัสดีครับ พบกับผมครับหนุ่มบ้านนา channel กับเกมเบาสมอง อี พี สองครับ อ่า เล่นไงเนี่ย เอาอะไรไปไว้ในหู เอาอะไรไปไว้ในหูเนี่ย แมว อันนี้น่าจะเป็นเกมเบาสมองจริงๆนะครับเนี่ย ต้องว่างขนาดไหนเนี่ยมานั่งแคะขี้หูเนี่ย
นี่คือเกมเห็ดสุดฮอตในเกาหลีและญี่ปุ่นในขณะนี้ ออนไลน์แจกสุ่ม สามพัน ครั้งฟรี แจกปีศาจภูเขา โมจิชักโครก และอาวุธเทพน่องไก่ แถมทั้งทุเรียนสหายที่มีเฉพาะในประเทศไทย
กดไม่ได้อีก
การเล่นเรียบง่าย ผ่อนคลายเบาสมอง เห็ดผู้อ่อนแอในช่วงเริ่มต้นจะแข็งแกร่งขึ้นโดยการเปิดโคม วิเศษ เพียงแค่คลิกคลิกคลิกก็รับอุปกรณ์นี้ บอทเล่น
อ้าว ข้ามวิดีโอกดไม่ได้ แมว อะไรเนี่ย
นี่คือเกมเห็ดสุดฮอตในเกาหลีและญี่ปุ่นในขณะนี้ออนไลน์แจกสุ่ม
อะไรอีกเนี่ย
สามพัน ครั้งฟรี แจกปีศาจภูเขา โมจิชักโครก และอาวุธเทพน่องไก่ แถมทั้งทุเรียนสหายที่มีเฉพาะในประเทศไทย การเล่นเรียบง่าย ผ่อนคลายเบาสมอง เห็ดผู้อ่อนแอในช่วงเริ่มต้นจะแข็งแกร่งขึ้นโดยการเปิดโคมไฟวิเศษ
อะไร
เพียงแค่คลิกคลิกคลิกก็รับอุปกรณ์นี้ บอทเล่นคืนเดียวรวบรวมเซตเทพครบชุดอย่างง่ายดาย ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟอย่างง่ายดาย
Maple Rush, playing now.
โอ้โฆษณาอะไรเนี่ย แมว <coughs> แมวแก้วน้ำคน โอ้ อือ อ๋อ เป็นสำลีแคะหู อือ ไล่แต่ไกลอยู่นี่แหละอือ นี่น่าจะเป็นเกมเบาสมองจริงนะเนี่ย ต้องว่างขนาดไหนเนี่ย ได้อะไรมาอีกเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ ขยันปวดหูกันจังเลย อืมเอาไงอย่าเล่นไง เล่นไง บอก บอก บอกพอแน่ บอกพอดู เล่นไง เออ แมว เจ็บ อย่ายิก อืม เล่นนี่แหละ พวกเรียกว่าเกมเบาสมอง แต่แมวนี่ทำให้หนักสมอง แมวเต็มเลย ไอ้ดาม ไอ้ดาม เรื่องจริงไงเป็นขนาดนี้ตัดหูทิ้งดีกว่าไหม น้ำแมวเนาะ อ่า นั่นไงแนบอ่ะ มาคีบอะไรอีก ที่คีบอะไรเนี่ย อ๋อ แมวอย่ามาหยอกสิ เฮ้ย แมว สายแล้วเนี่ย ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ